คนละครึ่งเฟส3เชื่อข้อมูลไหนดีสรุปประกาศจากคลังหรือกระทรวงการคลังนะฮะเรื่องยืนยันตัวตนแบบใหม่และการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งนะฮะ ตอนนี้ครับมีกระแสข่าวออกมาหลายด้านมากทำให้หลายๆท่านเนี่ยเกิดความสับสนว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายครับดังนั้นครับ ผมจะมา บอกให้ฟังนะครับว่าควรเชื่อข้อมูลไหนดีว่าข้อมูลไหนเนี่ยควรจะเชื่อนะ ซึ่งทางกระทรวงการคลังเนี่ยได้เคยมาประกาศแล้วนะครับว่าข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดคือข้อมูลที่ประกาศจากทางภาครัฐนะซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คือกระทรวงการคลังคุณสามารถติดตามได้จากที่เว็บเพจของ Facebook นะครับชื่อว่าสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะฮะ นี่เป็นข้อมูลจะมาจากภาครัฐโดยตรงดังนั้นเนี่ยข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแน่นอน 100% ครับแต่ตอนนี้ปัญหาก็คือครับ มีปัญหาเรื่องการยืนยันตัวตนแบบใหม่และการลงทะเบียนที่ออกมาตอนนี้นะฮะก็คือการยืนยันตัวตนแบบใหม่ที่เป็นปัญหาก็คือเขาได้ตัดการสแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนออกไป แล้วก็เหลือแต่การใช้กรุงไทยเน็กแล้วก็สแกนบัตรประชาชนที่ตู้ ATM นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ โดยทางข้อมูลของกระทรวงการคลังเนี่ยไม่ได้มีบอกเอาไว้จุดหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้บอกสำหรับคนที่เข้าไปอยู่ในระบบที่ลงทะเบียนอยู่แล้วตอนนี้นะครับที่ยังไม่ลบแอปเป๋าตังแล้วยังมีระบบอยู่นะครับ ไม่ได้บอกนะครับว่าจะเด้งคุณออกจากระบบหรือเพราะว่าถ้าเกิดเป็นวิธีนี้เนี่ยแสดงว่า G Wallet ทุกคนจะต้องรีเซ็ตใหม่หมดนะฮะ แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนใหม่หมดซึ่งเขาไม่ได้บอกครับว่าเมื่อไหร่จะรีเซ็ตระบบใหม่นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ใช้โครงการเราชนะกันหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดความสับสนนะฮะหรือว่าจะเป็นในกรณีที่ลงทะเบียนกันไปก่อนช่วงนี้นะฮะพอลงทะเบียนเสร็จนะฮะแล้วพอการจะใช้จริงเนี่ยในช่วงเดือน ที่จะเริ่มใช้นะครับ กรกฎานะฮะพอจะเริ่มใช้จริงก็ถึงให้ไปยืนยันตัวตนก่อนใช้จริงนะครับอันตรงนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันอีกทีติดตามกันอีกทีนึงนะครับดังนั้นเนี่ยการยืนยันตัวตน ถ้าเป็นรูปแบบนี้จริงๆนะฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะหลายท่านก็พูดครับว่าค่อนข้างที่จะทำเรื่อง นะให้มัน มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ครับก็ถามว่าเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าทางกระทรวงการคลังพูดว่าอะไรครับ และเรามาตีความพร้อมกันครับ โครงการคนละครึ่งระยะที่3โดยประชาชนที่เข้าร่วมโครงการไม่เกิน31ล้านคนจะได้รับสิทธิภาครัฐร่วมจ่าย50%สำหรับ อาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปและบริการนวดสปาผมทำเล็บค่าเดินทางโดยบริการขนส่งสาธารณะและขนส่งมวลชนสาธารณะยกเว้น150บาทอันนี้ก็คือไม่เกิน150บาทต่อคนต่อวันครับไม่เกิน1,500บาทต่อคนในแต่ละรอบรอบ3เดือนไม่เกิน 3,000 ต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการนี่เป็นวงเงินนะครับผม 93,000 ล้านบาท ซึ่งการร่วมจ่ายคนละครึ่งเนี่ยครั้งนี้ช่วยเติมกำลังซื้อของประชาชนโดยคาดว่าจะมีเม็ดเงินเข้าสู่เศรษฐกิจเป็น 186,000 ล้านบาท นี่ก็พูดแบบนี้เลยครับ แบ่งบอกว่าประชาชนเข้าร่วมไม่เกิน31ล้านคนนะฮะ แล้วก็พอพูดอย่างนี้เสร็จ ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับว่าแบ่งเป็นกี่กลุ่มปกติตอนแรกเนี่ยที่กระแสข่าวที่เคยออกมาจะบอกว่าแบ่งเป็น2กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกคือกลุ่มเฟส1เฟส2กลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะสามารถกดยืนยันสิทธิ์ได้เลยแล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยก็คือ กลุ่มที่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอถึงตอนนี้ครับปัจจุบันเนี่ย เขาบอกว่าประชาชนเข้าร่วมไม่เกิน31ล้านคนครับ บอกเท่านี้เองนะฮะคนอ่านก็งงสิครับมันไม่รู้จะไปยังไงต่อนะฮะ จริงไหมฮะเพื่อนๆพี่น้องลองอ่านในพร้อมผมเนี่ย เป็นไงบ้างครับเข้าใจไหมฮะมันก็แสดงว่ามันก็จะออก2หน้าครับคือ1คือออกเป็นแบบเดิม คือต้องมีกลุ่มที่ยืนยันตนใน อาจจะลงเขาเรียกว่าลงทะเบียนใน อาจจะใช้ศัพท์เรียกว่าลงทะเบียนในคนละครึ่งนะฮะในแอปเป๋าตัง ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มเก่าเฟส1เฟส2ที่มีข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็ที่2ครับคือเป็นกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่กลุ่มที่ลงทะเบียนใหม่เนี่ยไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้วครับวันที่14มิถุนายน64กลุ่มนี้ไม่ต้องงงอยู่แล้วมีชัวร์ ไม่มีความผิดพลาดแน่นอนครับ แต่กลุ่มที่มีความผิดพลาดนะฮะ ก็คือกลุ่ม ที่ผมเล่าให้ฟังครับคือ กลุ่มของที่มีฐานข้อมูลเดิมอยู่แล้วอันนี้ก็คือสรุปของเขานะครับ ในสรุปก็ไม่ได้บอกอะไรครับโครงการคนละครึ่งนะ31ล้านคนแค่นี้เองครับ ไม่ได้พูดถึงรายละเอียดอะไรต่างๆมากมายครับ ส่วนวันที่ลงทะเบียนเนี่ยถามว่าผมได้มาจากไหนก็ได้มาจากแหล่งข่าวของทางที่อื่นนะฮะของทางกรุงเทพธุรกิจบ้างนู่นนี่นะครับผมแต่ทางกระทรวงการคลังเนี่ยผมไม่ได้เห็นมีบอกเลยนะครับ นะครับ ก็บอกเท่านี้นะที่ผม ลองอ่านดูนะครับ ถ้าคุณอยากจะอ่านเนื้อความตรงนี้ก็ลองไปอ่านดูได้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ครับทำให้มันสรุปว่าอย่างไรนะฮะ สรุปเรื่องการยืนยันตนแบบใหม่กับการลงทะเบียนแบบใหม่ครับ การยืนยันตนแบบใหม่เนี่ยผมขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับคุณต้องรอ ข้อมูลที่มันละเอียดกว่านี้นะฮะ ถึงจะตีความกันได้นะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรายังมีเวลาอีก1สัปดาห์ ในการที่จะสรุปเรื่องนี้ครับซึ่งการเปิดลงทะเบียนเนี่ย14มิถุนายน64ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยในอาทิตย์ต่อไปเขาจะมีการประชุมครม.อีกรอบหนึ่ง การประชุมครม.รอบหน้าไม่แน่อาจจะมีความชัดเจนในรายละเอียดมากกว่านี้ครับดังนั้นครับตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะฮะ ให้รอสัปดาห์หน้าก่อนนะครับให้ทำการ เขาพูดคุยให้มันเสถียรก่อนเหมือนตอนนี้เนี่ยเขากำลังแบบ ออกคือรีบๆออกมาก่อนรายละเอียดนะเพื่อจะให้ได้ทำกันไปนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย ประกาศทางการเนี่ย ผมยังมีเวลาอยู่ครับดังนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าก็ยังมีสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ดังนั้นวันอังคารหน้านะฮะประชุมครม.ครับรอบหน้า จะมีการปรับเปลี่ยนอีกทีหนึ่งแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมีรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นครับดังนั้นเนี่ยรอติดตามนะฮะ ประกาศทางกระทรวงการคลังอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับทั้งการยืนยันตนแบบใหม่ด้วยนะฮะที่ทุกคนได้พูดกันตอนนี้ครับว่าไม่น่าจะมีเลย แล้วก็ การลงทะเบียนนะฮะ แบบใหม่ ครับที่กลุ่มเก่าเนี่ยต้องทำในแอปเป๋าตังนะครับผมแล้วก็ต้องทำกันใหม่หมดเลย เดี๋ยวมีความชัดเจนแล้วจะรีบมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับประเด็นนี้นะฮะมีหลายคนถามมาเยอะแยะมากมายครับผมเข้าใจครับทุกท่านว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหา เพราะว่าการที่ทำให้ยืนยันตนแบบใหม่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือทุกท่านต้องไปธนาคารแล้วเขาบอกว่าต้องป้องกันโควิดใช่ไหมครับแล้วต้องไปธนาคาร แล้วมันจะกันได้อย่างไรจริงไหมครับ คนยิ่งไปเยอะขึ้นมันก็เสี่ยงเยอะขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องลองคิดวิธีดูว่าจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้นกว่านี้มีวิธีไหมนะครับ ต้องลองเอาไปคิดดูเพิ่มนะฮะเพราะว่าเราต้องดูการใช้จริงของคนด้วยนะฮะไม่ใช่ว่า มันก็ใช่ครับทำโครงการมามันก็เยียวยามันผมก็ว่ามันดีมากนะครับแต่ว่าทีนี้เราต้องดูการใช้จริงด้วยครับว่าการใช้จริงของการเยียวยาเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรนะ ประชาชนหรือคนใช้สิทธิ์จริงเนี่ย เขาต้องการทางไงให้สะดวกที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับอันนี้ผมก็ให้ความคิดเห็นในมุมมองของประชาชนคนหนึ่งนะครับ แล้วแต่แต่ละท่านก็ลองเล่ามุมมองของท่านมาได้นะครับสามารถพิมพ์เล่ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรครับกับการออกแบบนี้มา แล้ว อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ มาผมจะรีบถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตผมจะรีบจัดทำคลิปเพิ่มเติมให้แล้วกันครับสำหรับประเด็นนี้ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้วฮะ แต่ถ้าเกิดที่ผมเล่าให้ฟังคลิปนี้แหละครับมันยังเป็นอะไรที่แบบ ไม่ชัดเจนนะฮะ แต่ถ้าชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ